ไปที่ไหนก็เป็นที่รักของทุกคนจริงๆสำหรับรับคุณหนูหมื่นล้าน เอวา ปวรวรรณวีรภุชงค์ ขวัญใจชาวโซเชียลไม่ว่ารุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่ แต่ที่แน่ๆโดยเฉพาะรุ่นจิ๋วเนี่ย คือยกให้สาวเอวา เป็นไอคอนกันเลยทีเดียว อย่างในคลิปล่าสุดเอวาได้พบกับกลุ่มแฟนคลับรุ่นจิ๋วด้วยความตั้งใจอยากแจกโบนัสเป็นค่าขนมให้น้องๆเพียงแต่ต้องทำตามกติกาคือ อะต้องตอบคำถามให้ถูกเท่านั้น แต่งานนี้คำถามที่เอวานำมาทำเอาแฟนคลับรุ่นจิ๋วถึงอึ้ง ไม่คิดว่าคำตอบจะอยู่ใกล้แค่เอื้อมขนาดนี้ เอวา อะไรเอ่ย แฟนคลับ อะไรเอ่ย คืออะไร อะไรเอ่ย เอวา ปากเอ่ย แฟนตลับ โอ้ งานนี้ทำเอาแต่ละคนเมื่อรู้คำตอบถึงกับไปไม่เป็นกันไปเลยทีเดียว